ความรู้เรื่องกระแสพลังงานอารมณ์ ให้อะไรกับเราบ้าง ชัดเจนและง่ายที่สุดก็คือการใช้ควบคุม และเปลี่ยนแปลงสภาวะอารมณ์ เช่น คุณกำลังตกอยู่ในอารมณ์โมโห คุณก็สามารถใช้เทคนิคควบคุมกระแสพลังงานอารมณ์ เปลี่ยนแปลงอารมณ์ของพวกเราได้ให้แจ่มใสได้นะคะ ในเรื่องของ NLP นะคะ วันนี้ก็คือศาสตร์ภาษาโปรแกรมสมองค่ะ หลายๆคนคงจะพบกับความรู้สึกโมโห ความโกรธ ฉุนเฉียว และไม่สามารถที่จะสยบอารมณ์ของตัวเองได้ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ ในการดำรงชีวิตปัจจุบันค่ะ หลายๆคนค่ะอยู่นอกบ้านแล้วก็ยิ้มหัวเราะขอบคุณกับผู้คนมากมาย แต่พอเข้าบ้านปุ๊บ เป็นยักษ์ทันที ใส่อารมณ์หงุดหงิดง่ายทันที พูดจาอะไรก็ไม่สบอารมณ์ทันที เคยไหมล่ะคะ ทั้งตัวเราและคนในบ้านเรา มีเหตุการณ์อย่างนี้ไหมคะ นั่นคือพลังงาน นั่นคือกระแสพลังงานอารมณ์ค่ะ เรามาดูกันว่าเทคนิคอะไรบ้างที่สามารถที่จะกำจัดอารมณ์หรือพลังงานเหล่านั้นออกไปได้นะคะ เทคนิคนี้ค่ะเรียกว่าหมุนหรือสปินนะคะ เรามาดูกันว่ามันทำงานกันอย่างไรนะคะ 1. สังเกตกระแสพลังงาน เมื่อคุณกำลังตกอยู่ในภายใต้สภาวะอารมณ์ใดก็ตามนะคะ และคุณต้องการที่จะก้าวเข้าไปควบคุมมัน ก่อนที่คุณจะเป็นฝ่ายถูกควบคุมมัน สิ่งแรกค่ะ ที่คุณจะต้องทำนั้นก็คือสังเกตกระแสพลังงานหรืออารมณ์ของเรานะคะ ให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะกำลังกดดัน หงุดหงิด หรือโมโหจากเรื่องราวบางประการนะคะ ที่เราไปพบเจอเข้า ประการแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือหลับตาลงค่ะ หายใจลึกๆ สัก 3-5 ครั้ง ผ่อนคลายลมหายใจออกช้าๆนะคะ แล้วสังเกตว่าพลังงานของเราเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนด้วยความเร็วมากน้อยขนาดไหน อย่าลืมว่าถ้ามันไม่ชัดเจน เราอาจจะยกมือของเราขึ้นแล้วปล่อยให้มันเคลื่อนที่ไปเพื่อช่วยให้เราสามารถรับรู้ถึงกระแสพลังงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนอย่างที่เราเคยฝึกหัดกันมาแล้วบ้างสำหรับคนบางคนนะคะ 2 ทำให้มันหยุดค่ะ หลังจากที่เราสามารถสัมผัสถึงกระแสพลังงานอารมณ์ในร่างกายของเราได้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำในขั้นตอนนั้นก็คือควบคุมมันค่ะ ควบคุมตัวเอง ควบคุมใจตัวเอง ควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ ควบคุมพลังงานที่เกิดขึ้นในตัวเราค่ะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องพยายามใช้จิตหรือความคิดของเรา หยุดกระแสพลังงานด้วยการหยุดคิดให้ได้ซะก่อนนะคะ เมื่อกระแสพลังงานถูกทำให้เราหยุดนิ่ง ถูกทำให้พลังงานหยุดนิ่งนะคะ เราจะพบว่าอารมณ์ที่เราเคยมีอยู่มันจะทำให้หยุดไปด้วยความอัศจรรย์ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ทำให้มันย้อนทิศทางค่ะ ข้อ 3 ทำให้มันย้อนทิศทางนะคะ หลังจากที่เราหยุดกระแสพลังงานอารมณ์ได้แล้ว ในขั้นตอนสุดท้ายนี้เราก็จะต้องใช้จิตหรือใช้ความคิดของเราค่ะ พยายามหมุนกระแสพลังงานให้หมุนย้อนทวนไปยังทิศทางอีกทิศทางหนึ่งนะคะ เช่น จากเดิมมันคงหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ก็ให้หมุนเป็นทวนเข็มนาฬิกาซะนะคะ หมุนไปข้างหน้าเป็นวงๆ ก็เปลี่ยนเป็นหมุนเป็นข้างหลัง เป็นวงๆซะนะคะทวนเข็มนาฬิกาค่ะ หรือมันเคยหยุดหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ให้มันหมุนไปตามเข็มนาฬิกาแทนนะคะ เพื่อ กระแสพลังงานถูกหมุนย้อนกลับ เราก็จะพบว่าสภาพอารมณ์ของเราหรือสภาวะอารมณ์ของเราถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสภาพอารมณ์ที่ตรงกันข้ามไปซะแล้วค่ะ จากที่เคยกดดันหงุดหงิดหรือโมโห มันก็จะกลายเป็นความปลอดโปร่งโล่งเบาสบายนะคะ เข้ามาแทนที่ค่ะ นี่ก็ฟังดูแล้วเป็นวิธีการที่พิลึกกึกกือเหมือนกันนะคะ ของระบบประสาทของมนุษย์นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคของกังหันลมนะคะ ระบบประสาทของเราถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรมนะคะ เราถนัดที่จะมองเห็นวัตถุมากกว่ากลุ่มก๊าซหรือพลังงาน งานอะไรบางอย่างที่ไม่มีตัวตนให้จับต้องได้ ดังนั้นเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องนามธรรมจับต้องไม่ได้ค่ะ เช่น เรื่องความรู้สึกที่สลับซับซ้อน NLP เสนอว่ามันจะง่ายเข้าถ้าเราใช้ metaphor หรือคำอุปมาอุปไมยคำเปรียบเทียบค่ะ ช่วยสร้างความชัดเจนที่เป็นรูปธรรมขึ้นมา ซึ่งจะช่วยให้ระบบประสาทของเรานะคะ สามารถสื่อสารกับความรู้สึกเท่านั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เช่น เมื่อเราพูดถึงความขยัน ซึ่งความเป็นจริงแล้วก็จะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ด้วยเช่นกัน เห็นไหมคะ ความขยันจับต้องได้ไหมคะ คำว่าขยันของคน10คนก็อาจจะมีความหมายแตกต่างกันออกไปได้หลายๆแบบ แต่ถ้าเปรียบเทียบว่าขยันราวกับมดงาน หรือขยันราวกับหัวรถจักรล้านแรงม้า นี่ก็จะช่วยให้เราสื่อสารขยายความอันนั้นนะคะ ให้เข้าใจอย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะ หรือ นิยามของคำว่าขยัน ที่กำลังกล่าวถึงอยู่นี้ อย่างเช่นเราไปเห็นใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ในบ้านของเราหรือเพื่อนๆของเราใครสักคนหนึ่ง เราเปรียบเทียบว่าขยันเหมือนคนนี้ ขยันเหมือนตาแดง ขยันเหมือนตาดำ ซึ่งตาแดงและตาดำเนี่ยก็เป็นคนที่ขยันขันแข็ง ทำให้ เพื่อนของเราหรือคู่สนทนาของเราก็นึกภาพออกว่าอ๋อขยันแบบนี้เหมือนกับคนนี้อ๋อต้องขยันมากมายแน่เลย แต่ถ้าเราบอกว่าขยันจังเลยขยันที่สุดที่สุดของแต่ละคนนะคะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารในด้านของ NLP ก็สามารถที่จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ NLP ให้ความสำคัญกับการสื่อสารมากที่สุดนะคะ ความจริงแล้วนะคะ เทคนิคของการหมุนกังหันลม ซึ่งก็เป็นเทคนิคที่ได้กล่าวถึงไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ปัญหาในการทำเทคนิคหมุนอย่างหนึ่งที่มักจะพบกันบ่อยๆนะคะ ก็คือสำหรับบางคนแล้วการที่จะให้จับสัมผัสถึงกระแสพลังงานอารมณ์นะคะ ภายในร่างกายนั้นเหมือนจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักนะ ถึงจะให้ยกมือขึ้นมาช่วยก็ไม่ง่ายอยู่ดีค่ะ ดังนั้นเรามาดูเทคนิคการหมุนอีกแบบนึงค่ะ โดย จะมีการใช้เมตาฟอร์หรือการเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย ด้วยภาพมาทำให้การรับรู้ถึงกระแสพลังงานอารมณ์ในร่างกายของเรานั้น มันเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำอย่างไรค่ะ เรามาดูกันค่ะ 1. สร้างสภาวะดาวเทาค่ะ สร้างสภาวะดาวเทา ที่เงียบสงบ จากนั้นนั่งหรือนอนลงนะคะ จัดวางร่างกายในท่าทางที่สบายและผ่อนคลายค่ะ ปิดเปลือกตาลงเบาๆนะคะ หายใจลึกๆช้าๆค่ะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายสักประมาณ 5-10 ครั้งนะคะ โดยไม่ต้องจริงจังนับจำนวนมากนัก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วทั้งร่างกายให้มีความรู้สึกว่าสบายทั้งตัวนะคะ ข้อ 2 ค่ะ จินตนาการสร้างกังหันลมของเราขึ้นมานะคะ บอกตัวเองว่าภาพกังหันลมต่อไปนี้เป็นตัวแทนของสภาพอารมณ์ในตัวของเราค่ะ ทิศทางและความเร็วในการหมุนก็จะเป็นการสะท้อนถึงอารมณ์ที่เรากำลังหมุนอยู่นะคะ จากนั้นก็จินตนาการถึงภาพกังหันลมของเรานะคะ จะเป็นกังหันแบบ ดอนคิโคเต้หรือ แบบไหนก็ได้แบบต่างประเทศที่เราเคยเห็น ในหนัง หรือจะเป็นกังหันลมที่ตามทุ่งนาของแบบไทยๆก็ได้นะคะ หรือเป็นกังหันลมที่ใช้ในเรื่องของการผลิตพลังงานน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ ที่เราจะถนัดค่ะ แล้วให้สังเกตกังหันในจินตนาการของเราว่ามันหมุนไปในทิศไหนด้วยความเร็วมากน้อยเพียงใดนะคะ ข้อ 3 ค่ะ หยุดการหมุนค่ะ และก็เช่นเดียวกันกับเทคนิคสปินนะคะ คือไม่กังวล ว่ากังหันลมจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะหมุนไปในทิศทางใดด้วยความเร็วใดก็ตามนะคะ ให้เราจินตนาการว่ากังหันลมของเรามันหมุนช้าลงเรื่อยๆนะคะ กังหันลมของเรามันหมุนช้าลงเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันหยุดเองค่ะ ข้อ 4 ทำให้มันย้อนกลับนะคะ 4 ทำให้มันย้อนกลับค่ะ จินตนาการว่ากังหันลมของเรามันหยุดย้อนกลับไปอีกทิศทางหนึ่ง เช่น ถ้าเริ่มต้นมันหมุนตามเข็มนาฬิกาก็เปลี่ยนให้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกาแทนนะคะ หลังจากนั้นหมุนเปลี่ยนทิศทางตามที่เราต้องการ แล้วให้เราหมุนกังหันให้เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้นนะคะ เพื่อปรับสภาวะอารมณ์ของเราให้เป็นไปในทางที่ทิศตรงกันข้ามนะคะ และให้ผลลัพธ์เป็นสภาพอารมณ์ที่เป็นบวกที่มีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ จะเห็นได้ว่าในตัวอย่างที่เราพูดคุยกันไปแล้วนั้น ใช้ภาพของกังหันลมนะคะ เป็นตัวแทนของความหมายของกระแสพลังงานอารมณ์ค่ะ ที่มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกคนนะคะ ในความจริงแล้วนอกจากจะภาพกังหันลมแล้ว เราจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เช่น เราจะสร้างภาพทะเลขึ้นมาโดยใช้ความแรงของคลื่นและความใสที่เป็นตัวแทนคือความยืดหยุ่นนะคะในจิตใจของเรา เมื่อเราทำให้ทะเลสงบ น้ำทะเลใส และท้องฟ้าสีครามแสนสบายแล้วนั้นจะช่วยให้จิตใจของเราสงบนิ่งและผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ หรือเราจะเปรียบเทียบกระแสพลังงานอารมณ์ที่มีอยู่ภายในตัวของเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของสปินและกังหันลม ในเรื่องของการหยุดความคิด หยุดความโกรธ หยุดความเครียด ความกังวลนะคะ ทบทวนนะคะ ให้เราจินตนาการว่าเราใช้กังหันลมก็ได้ เวลาเราเปลี่ยนทิศทางก็คือให้หมุนทวนกลับ หมุนย้อนกลับนะคะ สภาวะอารมณ์ของเราก็จะลดลงเรื่อยๆ ความโกรธก็จะช้าลง โกรธน้อยลง จนกระทั่งอารมณ์เหล่านั้นไม่มีค่ะ มันเป็นการกระบวนการของระบบประสาทสมองของเรานะคะ ที่เราสามารถที่จะทำได้ ทำให้อารมณ์ของเรานะ่ะสามารถที่จะหยุดได้โดยเร็วเลยแหละทีเดียวนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ก็เราลองไปฝึกใช้นะคะ ที่สำคัญคือเราจะสามารถที่จะจับสภาวะอารมณ์ของเราตระหนักรู้แล้วก็รู้ใจตัวเองได้ดีแล้วก็ทุกขณะจิตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ